ดูความสวีวีวีนะครับของ บลูเวฟกับเบสต้า ดูอะไรกัน โอ้ยไม่ได้เกิดตอนเขาเรียกขนอย่างเงี้ยตอนไหนเข้าใกล้นี่เขาจับเลียหมดนะครับบลูเวฟ แต่ว่าเขาจะอาจจะมีพฤติกรรม <laughs> ไม่ดูท่านอน ตอนนี้ชอบนอนอย่างเงี้ยบลูเวฟอะ เออ ท่านอนบลูเวฟ อ้าวโถไม่อยากพลิกท่าเลย อ่าแต่จะบอกว่าเขาจะมีพฤติกรรมว่าสมมติว่า ของของอ่าใช้นั้นของของครับก็อย่างเช่นเวลาเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็สมมติเขาคาบของได้ ถ้าตัวไหนเข้าไปใกล้เนี่ยนางขู่ ขู่แบบขู่จริงจังเลยนะขู่แบบแบบขู่แบบขู่แบบขู่คำแบบเการามในคออ่ะ ขู่ในคออ่ะอืม เนี่ยแบบจะใครอย่ามาแย่งนะแบบอืมเป็นแบบพ่อหนุ่มเอาเรื่องมากครับ แต่ว่าโดยรวมนี่นางน่ารักมากคือนางเป็นแมวที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยฮะน่ารักแล้วก็ใครเข้าใกล้ก็เลียเลียให้หมดนะไม่ใช่เลียให้แค่เบสต้านะครับ จะเป็นเบนนี่เข้ามาจะเป็น ปลาทูเข้ามา นางเลียให้หมดครับนางรักแล้วดูนางเล่นกับน้องด้วยตอนนี้ฮีคงรู้ว่าฮีเป็นแบบ ตัวผู้อะเนาะตัวเดียวที่อยู่ในกลุ่มตอนนี้ในบ้าน อืม ในส่วนพฤติกรรมขู่นี่ผมว่าไม่ไม่ไม่แปลกอาจจะเป็นสัญชาตญาณสัตว์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขาจะแสดงออกแบบนั้นแต่เขาไม่ได้มีเจตนาแบบไม่ดีหรือก้าวร้าว ครับ แม่ติ่มนะครับ แม่ติ่มซ้ำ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  ค่อยๆกระแสะกระแสะกระแสะเข้าไปใกล้ๆนางเรื่อยๆเอ๋ เอ๋ดูท่าดูท่าโอ้ อันนี้บเวฟชอบนอนท่าอย่างนี้ อืม อืม แผงขนสีขาวก็สวยจังเลยเห็นไหมครับทั้งตรงคอตรงอก มีตรงเป้าด้วยนะอืม อืม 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 ฉันจะบินเนี่ยถ้านอน เดี๋ยวจะจะ โอเคครับ กระแสกระแสไปหาติ่มซำซะหน่อย นะ ฮะ เอ๊ะสวัสดีค่ะ อืม จกพุงทีได้ไหมเนี่ย จกพุงทีได้ไหมเนี่ย อืม แอบจกพุงทีได้ไหมเนี่ย ตั้งหลักอุ้ย <laughs> ใจ ไม่เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มา ล็อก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 อย่าอย่าไม่ให้อด ขอจับพุงหน่อยขอจับพุงหน่อย จับพุงหน่อย แกล้งลูบแกล้งลูบแกล้งลูบ แกล้งลูบมาอ๋อเพอเบาๆเพอเบาๆโอ้ ดูสายตาดูสายตาโอ้บอกรักบอกรัก ก็ลูบโอ้เพอเนี่ยจับไปนี่มีเสียงแบบอาการเพอเบาๆนะครับตรงนี้ อืมลองดูสิแอบจับพุง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อ้าว ไม่ทำ ใครมาเสียงใครเปิดประตู เอ๊ะ อืม ไม่เจ็บ อืม เงียบทำอีกละ อืม บลูเวฟนะครับ หนุ่มหล่อบ้าน CuestHouse ครับ อืมน่าพริมเชีย จับน้อง <laughs> โอเคครับอ่ะบ๊ายบายด้วยเป็นนี่ สบายดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม